ครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาแกะไอตัวเจ้าโซลินอยด์นะครับนะอันนี้จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะตามขอบนี้นะครับออก ครับก็คืออาการมันไม่ดีดนะครับมันบางครั้งมันจะดีดนะครับ บางครั้งก็ ไม่ทำงานเนาะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะแกะนะครับ รอบๆนี้นะครับ นี่เป็นกาวนะ จะงัดออกเลย ค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่ขอบกาวออก ค่อยๆเอาเกียงนะครับหรืออะไรแหลมๆก็ได้นะครับค่อยๆแย่เนี่ยตามขอบนี้นะครับ มันจะเป็นร่องนะครับเขาซีลกาวมานะครับซีลกาวยาง ครับผมจะหมุนรอบๆนะครับ จริงๆลักษณะการซ่อมนะครับ บางครั้งมันก็ เราเคาะมันก็ใช้ได้นะครับ บางครั้งมันก็เสียนะครับ ถ้าเรามีงบประมาณก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่ผมก็จะทำอะไรนะครับ เนี่ยผมก็จะมาขัดนะครับ เอากระดาษทรายนะครับ นี่ครับ ขัดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่มันสปาร์กันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวครับกล้องมันไม่ซูม เนี่ยครับจะ ขัดเนี่ยตามตำแหน่งนี้นะครับ จริงๆ ไม่แนะนำให้เราแง้มออกเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราแง้มออกเยอะเนี่ย มันจะ ไม่แตะกันนะครับ นะครับ ผมก็จะเอากระดาษทรายนะครับทีนี้ผมจะใช้ก็คือเป็นเบอร์เนี่ยครับ เบอร์800นะครับนะ เนี่ยครับ ผมก็จะขัดนะครับประมาณนี้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนมันขึ้นสนิมนะครับเนาะ ก็นะครับอย่างว่านะครับ ของเราเองนะก็ขัดเอานะครับ แต่ถามว่าถ้ามันเป็นอีกก็ ขัดอีกนะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ซื้อใหม่เนาะนะครับ หรือบางครั้งก็ตัดเลยก็ได้นะครับ ไปดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้นะอย่างแง้มเหมือนผมนะครับ อันนี้ผม <laughs> ทำจนชินแล้วนะครับ เพราะว่าแง้ม เยอะนะครับ แง้มไปแง้มมาก็หักได้เหมือนกันนะครับนะ ไปครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนะ มันปักมานะครับ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แตะเหมือนเดิม บางระวังมันจะสตาร์ทมือ เดี๋ยวนะบางแตะไว้เฉยๆ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับเนาะนะครับเนี่ยนะครับก็ต้องแต่งไอ้ตัวไอ้ทองเหลืองที่ผมแง้งออกมาเยอะๆนะครับหน่อยนะครับแต่งดีๆนะครับถ้าแต่งไม่ดีหักนะครับ หลังจากใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะเอาไป ซีลไอ้ตัวไอ้ กาวเนาะนะครับกาวนี่ผมก็จะใช้ของกาวคูโบต้าแหละครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้ได้เหมือนกันนะกันน้ำนะครับถ้าใครมีกาวดีๆกว่านี้ก็ใช้กาวที่มันดีกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ นี่ครับก็ผมจะดัดให้มันได้องศานะครับเพราะผมแง้มออกเยอะเกินไปนะครับนี่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะซีลกาวลักษณะไหนนะครับใช้ได้นะครับเนาะถ้ามันเสียอีกก็ซื้อใหม่ก็ได้นะครับนะนี่ครับหลังจากลองมานะครับก็ได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาซีลกาวใส่นะครับก็จะใส่ตัวนี้คืนเหมือนเดิมนะครับนะ นี่ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ ก็จะใส่ตรงขอบนี้นะครับเห็นไหมฮะใส่กรอบนี้เหมือนเดิมกล้องผมมันมัวนะ ไม่ให้น้ำมันเข้านะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ป้ายกาวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ นี่ครับป้ายเข้าไปเลยนะครับให้มันทั่วเลยนะครับ นี่ครับป้ายให้มันทั่วเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ นี่ครับ ไม่ให้น้ำเข้านะครับนะนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ